ก้าวเข้าสู่ อี พี ที่สิบกับการเที่ยวเมืองหลวงพระบางเป็นคลิปสุดท้ายก่อนกลับบ้านละเด้อละ อี พี นี้บอกเลยมีแต่ของกินแซ่บๆพากันตื่นแต่เช้ามุ่งหน้ามาที่ห้านขนมบ้าบินอยู่หน้าวัดศรีบุญเฮืองถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งห้าน signature ของเมืองหลวงพระบางที่นักท่องเที่ยวมักจะแวะมาเช็คอินอยู่ตลอดรสชาติหวานมันมะพร้าวถือว่าได้เรื่องแล้วก็พากันมุ่งหน้าไปต่อที่ห้านโอบามาโคโคนัทเพิ่นบอกว่าห้านนี้เคยมีอดีตนายกโอบามามาแวะกินน้ำมะพร้าวอยู่นี่จึงกลายเป็นที่มาของชื่อห้านเพิ่นจะขายเป็นมะพร้าวน้ำหอมเด้อรสชาตินี่หอมหวานแซ่บดีเลยแหละห้านนี้นาวิวงามแฮงพากันเมาถ่ายแต่รูปเลยบ่ได้ถ่ายตอนดูดน้ำมะพร้าวซ้ำแอดก็เลยลองสั่งปั่นมะพร้าวมาซิมเบิงสั่งมากินเล่นๆแต่รู้สึกว่าแซ่บแฮงไว้ทุกคนแนะนำเลยให้มาลองซิมห้านโอบามาโคโคนัทเด้อก่อนที่จะมุ่งหน้าไปห้านต่อไปก็แวะเอารถมาส่งก่อนเพราะว่าครบกำหนดหนึ่งมื้อแล้วห้านก็อยู่คนละฟากทางกับโรงแรมที่พวกเขาพักหั่นละห่างกันประมาณห้าสิบเมตรส่งรถแล้วก็ย่างข้ามทางไปห้านเด็ดห้านดังอีกหนึ่งห้านคาเฟ่ฟอร์มูล่าบีอยู่หน้าทางเข้าโรงแรมเลยชั้นหนึ่งจะเป็นห้านขายของฝากเด้อส่วนคาเฟ่แมนจะอยู่ชั้นสองอยู่ห้านนี้เมนูเครื่องดื่มและกาแฟรสชาติดีแต่ถ้าใครมีโอกาสได้มาแอดขอแนะนำเลยเด้อเค้กมิ้นได้ลองซิมแล้วระวังจะติดใจได้ซื้อกลับบ้านนะจ๊ะและพากันมาช่วงสิบโมงนะแดดกำลังงามเลยแหละกลัวจะได้กินนี่ถ้าเจ๊ถ่ายรูปจนน้ำก้อนเปื่อยแต่ก็คุ้มค่ากับการรอคอยเด้อเพราะว่าของหวานพะนี่แซ่บอีหลีใดบ่แปลกใจเลยว่าเป็นอย่างนักท่องเที่ยวคือพากันมาหลายแท้ห้านจะอยู่ทั้งหน้าโรงแรมหลวงพระบางดอบูติกเลยจ้าก่อนกลับบ้านก็ตั้งใจว่าจะมาแวะกินข้าวอยู่ห้านตำบักฮุงนางติ๋มเป็นอีกหนึ่งห้านดังในหลวงพระบางแต่ว่าลูกค้านักท่องเที่ยวนี่หลายแฮงจนได้มานั่งทางนอกก็เลยพากันมุ่งหน้ามาที่ห้านนางไก่อนงเดชปิ้งไก่แซ่บหลวงพระบางห้านนี้แอดขอบอกเลยเด้อว่าเด็ดคือการห้านจะอยู่ห้อมข้างโรงแรมอมันตกาเมนูแรกแหกหมานแม่นตำบักฮุงหลวงพระบางรสชาติดีมาเว้าถึงเรื่องปิ้งไก่แอดขอบอกเลยว่าเด็ดเพิ่นปิ้งมาหนังกรอบๆซีนทางในยังนุ่มดีจวดใส่กับตำบักฮุงนี่เข้ากันเข้ากันมีปิ้งไก่มีตำบักฮุงแล้วก็ต้องมีปิ้งส้มหมูและก็ทอดไข่แผ่นและอีกอย่างหนึ่งก็คือไส้อั่วหลวงพระบางแอดกาเว้าเลยว่าอาหารอยู่ห้านนี้แซ่บทุกอย่างและถ้าใครมีโอกาสได้มาแอดขอแนะนำเมนูนี้เด้อไส้อั่วแผ่นไส้แน่นๆเครื่องแน่นๆมีขายอยู่ห้านนี้ห้านเดียวเท่านั้นถ้าอยากกินต้องมาที่ห้านนางไก่อนงเดชปิ้งไก่แซ่บหลวงพระบางพร้อมข้างโรงแรมอมันตกากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ไปขึ้นรถไฟมุ่งหน้าสู่นครหลวงบ๊ายบายเด้อหลวงพระบาง